เราเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูง เพราะว่าปัจจัยมาจากราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันในบ้านเราเนี่ยนะครับนะ เราเป็นประเทศที่มีบ่อน้ำมันเองครับแล้วเราก็ถูกหลอกลวงมาอย่างตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า นะโชติช่วงชัชวาล พลังงานบริสุทธิ์ นะครับต่อไปพวกเราจะสบายแล้ว เพราะว่า ประเทศเรา สำรวจพบว่ามีน้ำมันนะครับ ผมจำได้ตั้งแต่เด็กโอ้โหนะโฆษณานะครับโชติช่วงชัชวาลพลังงานบริสุทธิ์จากใต้พื้นแผ่นดินไทยนะ เราเคยนะสมัยก่อนครับ เราต้องพึ่ง สมัยก่อนน้ำมันลิตรละ7 บาทเอง ผมจำได้นะครับ น้ำมันลิตรละตั้งแต่5 บาท6 บาท7 บาท จนกระทั่ง10 บาททำไมจำได้ขี่มอไซค์เวลาไปเติมน้ำมันที่เติมที่20 บาท20 บาทก็เกือบเต็มถังแล้วมอไซค์นะใช่ไหมมอไซค์เนี่ยนะสมัยก่อนมันก็ใช้ ยามาฮ่า นะครับ ใช้ซูซูกิ นะครับ ซูซูกิเลิฟอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มีอะไรกัน ยามาฮ่าเมด ยามาฮ่า Y80 ใช่ไหม ถังน้ำมันมอไซค์ก็จุประมาณ5 ลิตร ดังนั้น เติมน้ำมัน20 บาทก็โอ้ยขี่ได้ต้องเท่าไหร่แล้วใช่ไหม น้ำมันลิตรละ7 บาท7 5 35น้ำมันเถอะตอนนั้นบางทีลิตร5 บาทเติมทีก็เกือบเต็มถังแล้ว เนี่ย แต่ว่าตอนนี้น้ำมัน ราคาลิตรละ30 กว่าบาท จากสมัยวัยเด็กลิตรละ5 บาท ขึ้นมา7 บาทราวๆนี้แหละครับเพราะว่า จำได้ว่าเติมน้ำมันเราจะเติม20 บาทขี่มอเตอร์ไซค์เข้าปั๊มก็20 บาท อ๋อ20 บาท ไม่เคยมีเต็มถัง ในชีวิตไม่เคยเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์เต็มถัง <laughs> นะขับรถพอน้ำมันใกล้หมด ครับ แล้วสมัยก่อนนะครับ เวลาจะขี่นะครับ เปิดฝาถังก่อนดูก่อนใช่ไหม น้ำมันเหลือเท่าไหร่วะ หรือไม่ก็ เปิดก๊อกหนึ่งไว้ใช่ไหม พอขับกลับไปปุ๊บน้ำมันฟืดหมดหมดอ้าวแสดงว่า เหลือก๊อกสอง ต้องเปิดก๊อกสองใช่ไหมก๊อกสองก็ น้ำมันที่หมดก๊อกหนึ่งเนี่ยจะเหลือน้ำมันติดก้นถังอยู่ประมาณ1 ลิตร ใช่ไหม แล้วก็พอเปิดก๊อกสองก็แสดงว่าน้ำมันจะหมดแล้วนะ แล้วก็ขับเข้าปั๊ม20 บาท เติมเสร็จปุ๊บก็ปรับก๊อกนะหมุนก๊อกใช่ไหมใครทันบ้างใครทันบ้าง <laughs> <laughs> ฮะ เห็นไหม จำได้ไหมเอาใครเคยทันบ้างสมัยก่อนมอไซค์ไม่มีหรอกก็จะมีเกวัดน้ำมันใช่ไหม นั้นต้องอาศัยดูว่าถ้าน้ำมันลงไปถึงก๊อกสองแล้วเนี่ยเปิดก๊อกสองแล้ว เปิดก๊อกสองวิ่งอะไรน้ำมันจะหมดแล้วต้องรีบเติมแล้ว เลี้ยวเข้าดีก็10 บาท เติมน้ำมัน10 บาทก็ได้2 ลิตร เนี่ยใช่ไหมครับ เราใช้มาตั้งแต่นั้นตอนนี้น้ำมันมันขึ้นมา30 บาท มีช่วงหนึ่งโอ้ที่น้ำมันแพงมากเลยครับตอนนั้นลิตรขึ้นมา10 บาทเนี่ย เพราะว่า เราก็เดือดร้อนกันมากใช่ไหมตอนนั้นโอ้โหข้าวยากหมากแพง เรารู้สึกอิจฉาประเทศที่เขามีน้ำมัน ใช่ไหม พวกอาหรับมันขายน้ำมันแพง แต่พอวันหนึ่งนะประเทศเราขุดน้ำมันได้เองใช่ไหม โอ้โห ดูละครนี่เปิดทีวีนี่ทุกเย็นครับโชติช่วงชัชวาลพลังงานบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ โฆษณากันซะใหญ่โตใช่ไหมครับ มีขุดน้ำมันที่ลานกระบือนะครับ พอหลังจากนั้นมาก็น้ำมันในประเทศไทยมีน้อย ไม่พอ พ่องตายสัตว์ ตั้งแต่กูเด็กๆจนป่านนี้มึงยังดูดไม่หมดเลยเฮียแล้วบอกน้ำมันมีน้อย เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ มันบอกเรานะว่าน้ำมันในประเทศไทยแม่งมีน้อย ไม่คุ้มค่าแก่การลงทุนนั่นแน่ไอ้ส้นตีน ตอนนี้ลานกระบือก็ยังดูด ใช่ไหมครับ กูก็ยังเห็นน้ำมันก็ยังไม่หมดเนี่ย ต่อมาดูดเจอนะสำรวจเจอเนี่ยอ่าวไทยโอ้โห ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับน้ำมันในอ่าวไทยมีไม่รู้กี่พันบ่อ มันก็ยังบอกแล้วว่าน้ำมันไม่มีไม่พอที่จะ คุ้มค่าแก่การลงทุนนะ แต่ก็มีฝรั่งหน้าโง่นะครับ ที่แม่งแย่งกันมา ขอสัมปทาน นะ ทำไมไอ้ฝรั่งพวกเฮี้ยนี่มันหน้าโง่ขนาดนี้วะ มึงไม่รู้เลยว่าประเทศกูแม่งน้ำมันมันน้อยไม่คุ้มค่าแก่การลงทุน <laughs> ฮะ ฝรั่งนี่แม่งโง่จริงๆนะมึงเสียรู้คนไทยนะ เห็นไหม เห็นไหม ฝรั่งนี่แม่งช่างโง่เหลือเกิน ใช่ไหมครับ ประเทศนี้แม่งฉลาดมากเลยรัฐบาลเรา มีอะไรก็ประเคนให้ต่างชาติหมดใช่ไหม น้ำมันไม่คุ้มค่าการลงทุนน้ำมันมีน้อย น้ำมันคุณภาพไม่ดี <laughs> ไอ้ฝรั่งนี่แม่งหน้าโง่จริงๆเลยนะไอ้เหี้ย น้ำมันประเทศกูคุณภาพไม่ดีกูถึงส่งออกไง แล้วกูเอาน้ำมันคุณภาพดีมาใช้ในประเทศ นั่นแน่ไอ้ฝรั่งหน้าโง่ <laughs> คนไทยแม่งโคตรฉลาดเลยครับ นะจริงไหมพี่น้อง ตอนนี้นะมีแต่ฝรั่งหน้าโง่ประเทศเราฉลาดที่สุดในโลก คิดดูสิครับเราผลิตน้ำมันได้นะ เราก็ส่งน้ำมันเฮงซวยไปขาย แล้วเราก็ซื้อน้ำมันคุณภาพดีมาใช้ นะใช่ไหมแล้วน้ำมันในบ้านเรานะ แม่งก็บ่อเล็กๆ เราก็ไม่ทำหรอกเพราะมันไม่คุ้มต้องหลอกฝรั่งมันมาทำ เห็นไหม ประเทศเรานี่มันฉลาดมากเลยนะ คุณว่าจริงไหมครับ นี่ แต่วันนี้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะ คนไทยเริ่มฉลาดขึ้น เรามีสังคมออนไลน์เรามีความรู้มีคนที่มีความรู้มีคนที่ไปเรียนต่างประเทศ นะมีคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรต่างๆของ นั้นก็เริ่มความลับ เริ่มเก็บไม่อยู่ ก็เริ่มรั่วอะไรว่านี่มีการขับเรือ วนออก แล้วก็วนเข้า นะครับสมันนี้ส่งออกแล้วก็เรือที่ขับกลับมาก็เรือนำเข้าทั้งที่มันอาจจะเป็นเรือลำเดียวกันก็ได้ นะครับเห็นไหม เพราะว่าถ้าเราผลิตน้ำมันเนี่ยลิตรละ5 บาท สมมุตินะเราผลิตน้ำมันดิบได้ราคาลิตรละ5 บาท ถ้าเรามาผลิตกลั่นขายในประเทศเนี่ยเราจะขายแพงมาก เดี๋ยวชาวบ้านก็ด่าใช่ไหมครับ แล้วเราจึงจำเป็นต้อง อิงราคาตลาดโลกนี่ราคาตลาดโลกคือราคาอะไรครับราคาที่เขาผลิตแล้วส่งมาขายที่ไหนครับที่ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์มีบ่อน้ำมันไหมครับไม่มีนะครับนั้นสิงคโปร์ก็เป็นตลาด วันนี้โอเค พวกแขกผลิตน้ำมันได้เยอะก็ราคาน้ำมันลง วันนี้แขกผลิตน้อยราคาน้ำมันขึ้นสิงคโปร์ก็เป็น ตลาดน้ำมัน นะที่ไทยเราผลิตน้ำมันได้ขึ้นมานะ ถ้าเรากลั่นใช้ในประเทศ ประชาชนก็ได้ใช้น้ำมันถูก นะครับแต่กันนั้นเลยนะเราอิงราคาสิงคโปร์ดีกว่า นะครับราคาน้ำมันในตลาดโลกสูง เราก็ส่งออกน้ำมันไปขายใช่ไหม เราก็ได้กำไรเยอะเลยนะเพราะเราผลิตได้เองครับเสร็จแล้วนะ เราก็นำน้ำมันจากนอกเข้ามา แล้วก็มากันขายคนไทยแล้วก็คำนวณราคาจากต้นทุนในการนำเข้า นะครับนะไม่ได้ต้นทุนจากการขุดเจาะในประเทศใช่ไหมครับ อย่างนี้มันก็ได้กำไรสองเด้งใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหม ดังนั้นวันนี้นะครับนะ การที่ บ้านเรานะครับ ทำไม ผลประโยชน์ต่างๆ ถึงส่งให้นายทุน ทำไมถึงเปิดให้มีการสัมปทาน นะ คุณลองคิดดูยกตัวอย่างนะ สัมปทานบางอย่างเนี่ยอย่างทางด่วนเนี่ยนะครับนะ ทางด่วนขั้นที่หนึ่งใช่ไหม เป็นทางด่วนที่มีคนใช้มากที่สุด เพราะสร้างมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มสร้างกลางเมืองนะครับ แล้วมีคนใช้มากที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนทางด่วนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ10 บาทใช่ไหม ครับ ทางด่วนสมัยก่อน10 บาทใช่ไหมครับ ตอนนี้ทางด่วนขั้นที่หนึ่งราคาเท่าไหร่แล้วครับ เราสร้างทางด่วนมาอย่างนานแล้วก็ใช้วิ่งกันจนไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วกำไรคืนทุนไปแล้วไม่กี่รอบครับ ดังนั้นวันนี้นะ ถ้าผมเป็นคนคุมนโยบายเรื่องทางด่วนนะ ถ้าผมโอเคหมดสัมปทานแล้วผมไม่ต่อสัญญา ผมไม่ต่อสัญญานะ ผมก็เอามาเก็บค่าทางด่วนเอง รายได้จากทางด่วนก็เป็นรายได้ของรัฐ แต่ผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผม เปิดให้คนประมูล หรือให้สัมปทานกับเอกชน เฮ้ย เฮียมาร์ค เนี่ยให้ผมได้เป็นประมูลได้ไหมเดี๋ยวผมแบ่งให้ 10% หรือเอาไปเลย50 ล้าน100 ล้านหมื่นล้านพันล้าน เห็นไหมครับ เรื่องเลยผมจะยึดมาเป็นผลประโยชน์ของรัฐเพราะผมไม่ได้เหี้ยอะไรเลย มีแต่ประชาชนได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์แต่กูไม่ได้ส้นตีนอะไรเลย กูก็เลยต้อง สัมปทานครับ พอกูให้สัมปทานปุ๊บ กูให้ไปแล้วมึงจะไปทำเหี้ยทำระยำอะไรก็เรื่องของมึงอะ แต่กูได้ อันนี้มานี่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  นี่เห็นไหมครับ ผมสมมุติตัวเองเพราะผมเป็นรัฐมนตรีที่ขี้โกงครับผมไม่รู้ คนอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะแต่ผมสมมุติ และวิธีการที่ผมจะสร้างความร่ำรวยผมถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม ผมก็จะต้อง สนับสนุนให้ ทางด่วนเนี่ย เปิดสัมปทานให้กับเอกชน เพราะเอกชนก็คงจะยื่นเงินให้ผมใช่ไหมแต่ถ้าผมยึดมาเป็นของรัฐ ผมก็ไม่ได้เลย ใช่ไหมครับ คุณเห็นไหมว่าบางทีนะ ยังไม่หมดสัญญาก็รีบต่อสัญญา ก่อนที่กูจะหมดอำนาจ ใช่ไหม นี่คือหลักการง่ายๆนะครับในการคิดนะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมครับ ทางด่วนขั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นทางด่วนที่มีคนขึ้นเยอะที่สุด ทำไมต้องขึ้นราคา ใช่ไหมครับ ทำไมไม่เก็บไว้ใช้เองครับ หรือว่ารัฐบาลบริหารเองทำไมต้องให้สัมปทาน ทางด่วนขั้นที่หนึ่งนะเก็บ10 บาทก็ได้ เพราะมันสร้างมาตั้งแต่ไหนแล้วใช่ไหมครับ ประชาชนก็ไม่ต้องเดือดร้อนก็ลดค่าครองชีพลง นะครับ ผมสงสัยนะว่าทำไมครับ ทำไมทางด่วนขั้นที่หนึ่งถึงต้องยกให้เอกชนไปบริหารนี่เป็นทางด่วนที่มีรถขึ้นเยอะที่สุด คุณจะสร้างทางด่วนต่อขยายก็สร้างไว้ดีครับ คุณเห็นไหมว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่งเนี่ย แม่งแพงที่สุดเลย แต่ส่วนต่อขยายถูกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ไอ้ส่วนที่ต่อขยาย25 บาท10 บาท แต่ทางด่วนที่หนึ่งนะครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ55ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันเป็นจังใดวะเนี่ยอีหยังวะ ฮะอีหยังวะ ใช่ไหมครับถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนะผมก็จะยึดทางด่วนขั้นที่หนึ่ง เอามาให้ประชาชนใช้ฟรีๆ หรือถ้าจะเก็บเงินก็เก็บเข้ารัฐ ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ตั้งระบบอัตโนมัติใครอยากขึ้นก็ ปิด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 เก็บเงินเข้ารัฐอย่างเดียวเลยตัดผ่านระบบ ATM ไปเลยใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ ใช่ไหมครับ จะต้องไม่เดือดร้อนทำไมต้องให้สัมปทานกับเอกชนจะได้ปีกี่บาทไว้เงินสัมปทาน วันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่งในแม่งรถเยอะที่สุด และคุณก็ดูครับว่าส่วนต่อขยายยังไงก็ค่า ผ่านทางแม่งถูกกว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่ง ทางด่วนขั้นที่หนึ่งนะครับระยะสั้นๆนะครับเห็นไหม ไม่ได้ยาวเลยนะ ขึ้นจาก ดินแดง ไปลงสุขุมวิท กี่บาท สั้นๆ นะครับ แต่วันนี้ทางด่วนก็ยังเป็นของเอกชนก็ยังให้สัมปทานเอกชนมาจัดเก็บเอาเงินเข้ากระเป๋าประหลาดไหมพี่น้อง ประหลาดไหมครับพี่น้องเขามีสัญญามั้งพี่ครบกำหนดเดี๋ยวรัฐบาลก็เอาคืนก็ไม่เอาคืนไงรัฐบาลก็ต่อสัญญาไปแล้วนี่ ให้สัมปทานต่อไปใช่ไหมอีกกี่ปีกี่ปีใช่ไหม ความจริงมันควรจะหมดอายุสัมปทานต้องนานนะเพราะทางด่วนขั้นที่หนึ่งครับที่ขึ้นจากดินแดงไปลงสุขุมวิทไปลงบางนา นะครับ มันสร้างก็ต้องนานนะมันยังไม่หมดอีกครับ ใช่ไหมครับ